ส่วนชุดที่มีเยอะที่สุดก็คือ Festival นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่แคทเพาะเมล็ดเองตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วเจริญเติบโตดีมาก ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านเพลี้ย ผ่านโรคภัยไข้เจ็บ <laughs> ของต้นสตรอเบอรี่มาสองปีเต็มนะคะก็
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
เย็นวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะจ๊ะ ต้นสตรอเบอรี่ของเราโดนฝนสามวันติดแล้วนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นตอนค่ำๆ ตกหนักมาก เหมือนน้ำจะท่วมบ้านค่ะ ว้ายฟ้าร้อง โดนฝนติดกันมาห้าวันจ้า ไม่รู้ต้นไหนจะรอดจะร่วงบ้าง ยังไม่ได้ไปเช็คสภาพเลย สำหรับวันนี้นะคะก็มาส่องพามาส่องต้นสตรอเบอรี่นะคะ ที่โดนฝนตกติดต่อกันมาหลายวัน อุ้ย นี่ ไหลสวยแล้ว <laughs> เยอะมากเลยไหลช่วงนี้ต้องหมั่นมาแยก เนี่ย Festival ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ผลิตไหลออกมาช่วงนี้แบบเยอะมาก หญ้าก็ขึ้นเยอะ ไม่มีเวลามาดูแลต้นสตรอเบอรี่ของเราเลย เพลี้ยลงหนักมากค่ะ คือต้องมีเวลามากๆเลยนะ ที่จะมาจัดการเพลี้ยได้เนี่ย ชุดนี้เป็นกอที่ใหญ่มากแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องย้ายดิน <laughs> คางคกแอบมาอยู่ คางคกมันชอบปีนขึ้นมาอยู่บนกระถางต้นสตรอเบอรี่แคทละ นี่ Festival ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ หลักๆก็มีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ดูสิ ฟูมฟักมาสองปี โตได้เท่านี้ แล้วก็มีผลออกมาก็โดนนกเอาไปกิน <laughs> อันนี้ก็เริ่มกอใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้กอใหญ่มีอยู่เพียงไม่กี่ต้นนะ มีสองต้น นี่ต้นที่สาม อันนี้ต้นนี้ก็เพิ่งจะเริ่มโต ที่เหลือก็เป็นไหลเล็กๆนะคะ อันนี้ก็กอใหญ่ กอใหญ่ กอใหญ่มีประมาณ สี่ต้น ห้าต้นเต็มที่ ที่เหลือก็ยังเล็กๆอยู่จ้ะ และแล้ววันนี้ก็มีแสงแดดสักทีนะจ๊ะ หลังจากที่ฝนตกลงมาหลายวัน <laughs> สตรอเบอรี่แคท แย่มาก นี่ วันนี้ได้รับแสงแดดแล้วนะคะ ไม่เจอแดดมาสามวันติดกันเลย มีหลายต้นที่เจอสภาพแบบรากเน่านะคะ ไม่ค่อยได้มาดูแลเลยช่วงนี้ มัวผสมดินผสมปุ๋ย กรอกจุลินทรีย์ส่ง เอฟ ซี นะคะ วันนี้เจอแสงแดดช่วงเวลาห้าโมงครึ่งจะหกโมงเย็นแล้วนะจ๊ะเวลาเนี้ย นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ต้นสตรอเบอรี่ของแคทโดนฝนแบบ เต็มๆ ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เพี้ยมาหลายต้นเลย ทีนี้ก็ต้องมาไล่ดูแลกันต่อนะจ๊ะว่าต้นไหนอาการเป็นอย่างไรนะคะ สภาพไหลก็อย่างที่ทุกคนเห็น แล้วตอนนี้ไหลก็แตกออกมาแบบเยอะมากนะคะ เนี่ย ไม่ได้มาจัดการเลย ฝนตกกระหน่ำ summer sale บางไหลก็ยึดพื้นที่ต้นแม่ไปแล้ว <laughs> อันนี้คือต้นแม่ของ Festival นะคะ มีไหลลูกมายึดพื้นที่ไปสองไหลนะคะ สามไหลด้วย อันนี้ก็ฝังละ เขาโน้มมาแล้วก็มายึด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  อันนี้ก็ติดเพี้ยไฟนะจ๊ะ เป็นเส้นดำๆ ทยอยติดเพี้ยไฟกันหลายต้นเลยตอนนี้ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ รากก็เน่า เพี้ยก็มาทั้ง นี่ไม่ใช่แค่เพี้ยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่แค่
หอยก็ถามหานะคะ นี่ลูกหอยเล็กๆนะจ๊ะ มันมาขึ้นต้นสตรอเบอรี่นะคะ เยอะมากเลย หอยตัวเล็กๆอย่างเงี้ย มากัดกินใบเป็นรู เอ้ย พรุ่งนี้อย่าตกเลยฝนดูใบ นี่คืออาการติดโรคนะคะ โรคที่มากับฝนด้วย แล้วก็มาจากเพี้ย มาจากไวรัส เพี้ยกระโดดก็มี เพี้ยไฟก็มา ดู ใบแดงๆดำๆ ใบแดงๆดำๆเต็มเลยนะคะ สดชื่นก็จริงแต่ว่าติดโรคหลายต้นเลย ทีนี้แคทต้องมาไล่จัดการทีละต้นทีละต้นนะคะ ต้องหาเวลามาไล่ทำละ ไม่งั้นมันจะตายหมด ไหลก็ไม่ได้ลงเยอะมาก นางก็เลื้อยไปตามยถากรรมกันอยู่นะคะ ตอนนี้ ต้นไหนเลื้อยไปได้ก็เลื้อยไปก่อนนะคะ ตอนนี้ ปล่อยให้เลื้อยไปตามยถากรรม นู่น ชุดนี้โทชิโอโตเมะนะคะ ก็เพิ่มไหลขึ้นมาสามไหลนะจ๊ะ นี่เป็นช่วงระยะเวลาฝนตก เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ช่วงเวลาฝนตกนะ <laughs> ช่วงเวลานี้นะคะ มีต้นที่ล่อแร่เนี่ยต้นเนี้ย สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ โฮโกวาเซะ เป็นสายพันธุ์ประจำ จังหวัดโฮโกวาเซะหรืออย่างไรแคทก็จำไม่ได้ น้องจอยเคยบอกว่าเป็นสายพันธุ์ประจำจังหวัดที่น้องจอยเคยอยู่เมื่อครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้มี ไหลลูกเขานะคะ อุ้ยจะรอดไหมเนี่ย รากไม่โผล่เลย ไหลลูกรากไม่โผล่ ต้นแม่ก็อาการล่อแร่นะคะ ไหลลูกก็ล่อแร่ เป็นเพราะว่าฝนเนี่ยตกลงมาแบบกระหน่ำ summer sale มาก ไม่รู้จะตกอะไรนักหนา เพิ่งจะหยุดวันนี้เองนะคะ เมื่อเช้าก็ตก เมื่อตอนบ่ายก็ตกนะ ช่วงเย็นๆ เวลานี้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ ฝนเริ่มซา เริ่มมีแสงแดด เออดีหน่อย นี่ต้นนี้หนักสุดเลยดู ติดโรคอย่างรุนแรง ดำปีเลยนะคะ เนี่ย จะรอดไหม จะรอดไหม อันนี้เป็นสายพันธุ์โมโมอิจิโกะนะคะ ต้นอาการแบบ เปลี่ยนดินแล้ว แต่ว่าเหมือนจะล่อแร่ ก็แลดูจะยังไม่ค่อยรอดนะคะ แค่ต้องพยายามแบบ ฟื้นเขาให้ได้อะว่าจะทำอย่างไร ต้องเปลี่ยนดินอีกรอบแล้วมั้งเนี่ย เขาอาจจะไม่ชอบดิน คือดินเนี่ยต้องเป็นอะไรที่ต้องทดลองให้เขามากๆเลยนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยแคทยังไม่ค่อยรู้ใจเขา เขามาจากทางโน้นอะเราก็ไม่รู้ว่า ต้องดูแลเขาอย่างไรดี ปุ๋ยเอยอะไรเอยเราก็ใส่ไม่ค่อยจะถูกนี่เป็นไหลของโมโมอิจิโกะนะคะ ได้มาสองไหลเนี่ยต้นนี้ต้องรีบแยกเพราะว่าแม่เขาติด ติดเพี้ยติดโรครุนแรง พอแยกออกมาต้นเขาก็พยายามจะฟื้นตัว แต่ก็ยัง ยังล่อแร่อยู่นะคะ ยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นะ แล้วยิ่งมาเจอฝนหนักๆช่วงนี้อีก โอ้ยจะรอดไหม ดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เจอฝนแล้วสดชื่น ก็คือ โทชิโอโตเมะที่ได้ไหลในไทยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไหลจากต่างประเทศนะคะ เป็นไหลจากไทยจากสวนน้องเจี๊ยบเจี๊ยบนะคะ ได้มาตั้งแต่เมษายนปีที่แล้ว อายุครบหนึ่งปีแล้วนะคะ สำหรับการ เลี้ยงดูต้นเขาแล้วก็ได้มาเป็นไหลลูก ชุดนี้เป็นไหลลูกค่ะ เหลือเพียงเท่านี้แหละ ตอนนี้ก็มีไหลเพิ่มเติมให้เรา ได้ขยายพันธุ์ต่อกันอีกนะคะ อันนี้เป็นรุ่นลูกและไม่ใช่รุ่นแม่ รุ่นแม่ไปหมดแล้ว <laughs> ต้องบอกว่ารุ่นรุ่นแม่ ล้มหายตายจากไปหมดแล้วนะคะ เวลานี้เหลือแต่รุ่นลูกละ อืม ก็ต้องถนอมกันนิดนึงนะคะ เหลือเพียงเท่านี้เอง สำหรับโทชิโอโตเมะนะคะ ไหลไทย นี่ มีไหลเพิ่มเข้ามา ไหลนี้ไม่ค่อยดีเลย ไหลแดงๆนะคะ น่าจะติดโรค เพราะว่านี่นี่ก็ติดติดโรค มีไหลนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ไงที่ติดผล พอติดผลแล้วนกก็มาแย่งกิน <laughs> แล้วตอนนี้เขาก็ได้ให้ไหลออกมาแล้วนะจ๊ะ เราต้องย้ายเขาอีกแล้วอะดิน ดินพร่อง ต้องเปลี่ยนดินนะคะ เตรียมดินชุดใหม่รองรับ ต้องทดลองไปเรื่อยนะ ทดลองเปลี่ยนดินไปเรื่อย คือแคทพยายามจะทดลองว่าดินชนิดไหนที่เหมาะกับต้นสตรอเบอรี่ที่สุดนะคะ ทดลองมาเกือบสองปีแล้วนะสำหรับดินปลูกสตรอเบอรี่ ก็ยังหาดินที่เหมาะกับต้นสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่แคทมีในสวนไม่ค่อยเจอ ก็ต้องพยายามหาให้เจอ คือเขาเจริญเติบโตได้ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าแคทก็อยากจะได้ดินที่ดีที่สุดสำหรับเขาไง ช่วงนี้ก็เลยต้องแบบ พยายามทดลองหมักดินด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าแคทได้อินทรีย์วัตถุมาค่อนข้างหลากหลายเนาะ สั่งอินทรีย์วัตถุมาเยอะมาก ก็มาทดลองผสม แล้วก็เตรียมหมัก ก็ต้องใช้เวลาในการหมักอีกนะคะ อุ้ย ดูทองอุไรของแคทสิ สูงมาก ดอกไปไหนหมดเนี่ย มีแต่ใบ ใบงามงาม <laughs> ทองอุไรใบงามมากเลยค่ะ ยังไม่มีดอกต้นหน้าบ้านติดดอกละ ตรงนี้ยังไม่มีดอกนะคะ อาจจะต้องแบบย้ายเขาไปลงดินอะพื้นที่มันจำกัดมั้ง ไม่รู้สิ แต่รู้ว่านางสวย <laughs> ไปต้นสตรอเบอรี่ของเราต่อ นี่ ปัจจุบันนี้นะคะ สายพันธุ์ที่เยอะที่สุดสำหรับสวนน้อยๆของแคทนะคะ นี่คือสวนน้อยๆของแคทนะจ๊ะ สายพันธุ์ที่เยอะที่สุดก็คือ Festival ค่ะ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ต้องทำการทดลองขยายพันธุ์กันต่อ แล้วก็พยายามเลี้ยงดูกันต่อนะจ๊ะ เพราะว่าสั่งมาจากหลายสวน ทดลองปลูก บางสายพันธุ์ก็ได้มาจากญี่ปุ่นโดยตรง เพราะว่าน้องจอยส่งมาให้นะคะ ส่วนชุดที่มีเยอะที่สุดก็คือ Festival นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่แคทเพาะเมล็ดเองตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วเจริญเติบโตดีมาก ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านเพี้ย ผ่านโรคภัยไข้เจ็บ <laughs> ของต้นสตรอเบอรี่มาสองปีเต็มนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่จ้ะ ก็เหลือเพียงเท่านี้ค่ะ มีหลายคนทยอยถามว่าขายไหลไหม คือตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะปล่อยเขาไปเท่าไหร่ เพราะว่าต้นเขาเนี่ยพอโดนฝนแล้วก็มีติดเพี้ยติดโรค เราก็ไม่อยากส่งต้นที่ติดเพี้ยติดโรคไปให้นะคะ ก็ขอดูแลก่อนเนาะ รอให้เขาฟื้นตัวเต็มที่ สู้ <laughs> ให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ต้องทยอยมาจัดการต้นไหลทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ละ เพราะว่ามีหลายกระถางนะคะ ที่ดินไม่ค่อยดี อย่างต้นเนี้ย ใบไปหมดละ รากน่าจะเน่า ต้นนี้ก็ติดโรคเนี้ยค่ะ แคทก็ต้องมาดูแลมาจัดการมาแก้ไขเขาก่อนให้เขาแข็งแรงเต็มที่ก่อนนะคะ จึงจะส่งให้ท่านที่สั่งจองไว้ ตอนนี้ก็ต้องขออภัยไปก่อนนะคะ ขอดูแลต้นสตรอเบอรี่ทั้งหมดนี้ให้แข็งแรงให้ปลอดโรคก่อนเนาะ เพราะว่าแคทปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ไม่มียาเคมีเพื่อกำจัดโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นสตรอเบอรี่ ดังนั้นการดูแลจัดการของแคทมันจะช้าหน่อย ช้าแล้วก็หายหายยากกว่าส่วนอื่นเนาะ อืม เพราะอันนี้เป็นการทดลองปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบอดทนรอนิดนึงนะจ๊ะสำหรับคนที่สนใจไหลสตรอเบอรี่พันเคเฟสติวัลของแคทนะจ๊ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ติดตามผลต้นสตรอเบอรี่ของแคทมาอย่างยาวนานมากเลยเนาะ ก็พาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> ไหลเยอะมาก ยอมรับเลยค่ะว่าช่วงนี้ไหลมา มา มาเต็มมาเยอะจริงๆไหลแบบไม่มีเวลามาลงไหลนะจ๊ะ ก็วันนี้เราเจอแสงแดดสักทีนะคะ ก็พาทุกคนมาชมผลงานล่าสุดของการติดตามผลงานต้นสตรอเบอรี่ที่แคทเก็บสะสมมาตั้งแต่ช่วงโดนพายุลูกแรกๆนะคะ พามาดูเรื่อยเลยจนถึงวันนี้นะคะ วันที่แสงแดดสาดส่องมาถึงนะจ๊ะ เวลานี้จะหกโมงเย็นแล้วค่ะก็ขอจบการติดตามผลงานเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครดูแล้วนะคะ อยากจะมีกำลังใจในการปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะ ในเขตทะเล <laughs> นี่ค่ะ ต้นสตรอเบอรี่ที่ปลูกในเขตทะเลนะคะ กลิ่นอายทะเลโชยมาเป็นละลอกละลอก สภาพอากาศก็ร้อนชื้นนะคะ สภาพอากาศอาจจะไม่เหมาะสมในการปลูกเหมือนกับภาคเหนือ ภาคอีสานที่มีความเย็นนะอืม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงการเพาะไหลนะคะ เพราะว่าเป็นต้นฤดูฝนเนาะ ฝนชนหนาวเนี่ยเป็นช่วงเพาะไหลนะคะ ช่วงต้นฤดูหนาวเราก็จะเตรียมปลูกเตรียมลงกันแล้วนะคะ เพื่อให้เขาแบบติดดอกออกผลในช่วงต้นฤดูหนาวกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ชื่นชอบการปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแคทจะพาทุกคนมาติดตามผลงานเป็นระยะระยะจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบายค่ะ